สวัสดีทุกท่านครับ อยู่กับช่องโชครังสรรค์อีกเช่นเคยนะครับผม ครับ ตอนนี้ก็ ตีห้าครึ่งเนาะ ผมกำลังจะ เดินทางไปที่โรงงานครับ จากที่เมื่อวาน อ่า ต่อถ้าต่อจากคลิปที่แล้วอะ เมื่อวานผมก็ไปโรงงานแหละ แต่ ไม่ได้ขึ้นงานนะครับ ได้งานแต่ไม่ได้ขึ้นงาน เพราะว่าได้งานตอนเย็น นะครับ เดี๋ยววันนี้เราไปกันอีกรอบหนึ่งนะครับ เพื่อเพื่อที่จะไปขึ้นงานนะครับ ไปลงคิวฝั่ง ไทยท็อปนะครับ ลงเมื่อวาน นะครับ ลงตอนเช้า ก็รองานทั้งวันนะครับ ได้งานตอนเย็น ตอน สี่โมงเย็น นึกว่าจะไม่ได้แล้วนะครับ ได้แต่ว่าไม่ได้ขึ้น เพราะว่า เขาเลิกงานแค่สี่โมงนะครับ งานก็ได้งานไปภูเก็ตนะครับ ไม่ค่อยหมานเท่าไหร่ ไม่หมานเลยแหละ ได้ไปภูเก็ต มีหน้างานสองหน้างานนะครับ ปวดร้าวอีกแล้ว เกือบสามร้อยกล่องนะครับ ก็เอาเรื่องเหมือนกัน ไฟเลี้ยวก็ยังไม่ได้ ทำยังไม่ได้ซ่อมเลย ว่าจะซื้อในแอป สีฟ้า ก็ ยังหาไม่ได้นะครับ หาได้แต่แพง งานเที่ยวนี้รู้สึกเหมือน โดนงานแบกไม่ค่อย เขาเรียกอะไรอ่ะ มันรู้สึกแบบ ตังหงิดตังหงิดยังไงไม่รู้อะนะครับ คือมันมีรถคันหนึ่ง แกก็ได้งานไปภูเก็ตนี่แหละ สองเที่ยวติดต่อกัน นะครับ แล้ว มันก็มีหน่วยงานเยอะเนาะภูเก็ตอะเราเข้าใจอยู่ ไม่ว่าจะเป็นงานแบรนด์ไหนนะครับ หน่วยงานเยอะทุกแบรนด์ นะครับ ทีนี้ พอเที่ยวที่สามเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะ พอเที่ยว อ่า แกก็ได้งานไปภูเก็ตอีก แกก็เลยว่าจะทิ้งตั๋ว เพราะว่าแกว่ากระเบื้องมันสองร้อยกว่ากล่องที่จะไปลงหน้างานน่ะ แกบอกโดนภูเก็ตเที่ยวนี้เที่ยวที่สามแล้วแกจะทิ้งตั๋ว แกยอมทิ้งตั๋ว ยอมโดนพักงาน ยอมโดน อ่า ยอมโดนปรับนะครับ แล้ว อ่า เห็นออฟฟิศบอกแกว่า อ่า ถ้างั้นไม่เป็นไร เดี๋ยววันจันทร์ค่อยมาคุยกันใหม่นะครับ อ่า ผมในความเข้าใจของชาวรถด้วยกันก็คิดว่าแกน่าจะโดนแบบพักงานไปแล้ว ไม่ได้งานอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วเมื่อวานก็คือวันจันทร์แกโผล่มา แล้วก็ได้งานขึ้นรถมาด้วยนะครับ ก็เลยสงสัยก็เลยถามแกว่า เอ้า แล้วไหนว่าทิ้งตั๋วไปแล้ว เออ แกว่าแกก็ทิ้งตั๋วนั่นแหละ แต่ออฟฟิศเขาเรียกมาคุยใหม่วันจันทร์ เออ ก็เลยให้งานมาตัดหน่วยงานออกที่ว่าสองร้อยกว่ากล่องอะ หน่วยงานไปภูเก็ตอะ ตัดออกนะครับ แกก็เลยเอา ทีนี้พอผมได้งานปุ๊บ แม่ง มันเหมือนอะไรมันตรงกันเป๊ะเลยนะ หน่วยงานไปภูเก็ตสองร้อยกว่ากล่องเหมือนกัน <laughs> เออ อะไรวะ อาจจะเป็นความบังเอิญก็ได้นะครับ หรืออาจจะ แต่ผมคิดว่าไม่ใช่บังเอิญหรอก เพราะยังไงตัดออกจากคัน คันนู้น คันอื่นก็ต้องไปส่งนะครับ อาจจะเพียงเพราะว่าแกไปมาหลายรอบแล้วจริงๆ แกโดนหลายรอบแล้วจริงๆ ก็อาจจะแบบคุยได้อะไรประมาณนี้ครับ อาจจะ เออ มีข้อโต้แย้งได้อะไรประมาณเนี้ยนะ ก็ทีเนี้ยถ้าเป็นเราอ่ะ เราแย้งไม่ได้หรอก เพราะว่าเราเพิ่งมาลงคิวในเดือนเนี้ย เราเพิ่งมาลงคิวนะครับ แต่ผมเมื่อวานผมก็พูดอยู่ว่า โอ้โห โดนอีกแล้วนะ เที่ยว อ่า เดือนที่แล้วที่ ที่ผมไปอะไรอะ พัทลุงใช่ไหม เลย พัทลุงผมก็โดนหน่วยงานนะครับ ก่อนหน้านั้นก็ผมก็โดนหน่วยงาน ก็คือ ก็พูดง่ายๆว่าผมโดนหน่วยงานทุกเที่ยวอะ แต่มัน มัน เราแบบทิ้งระยะห่างนานๆทีเรามาวิ่งไง เราไม่ได้เข้าไปวิ่งแบบประจำนะครับ เราก็ไม่รู้จะคุยยังไง ก็ได้แต่บอกว่ามัน มันทำอะไรไม่ได้อะทุกคนนะ ไอ้ครั้ง ครั้นที่ผมจะไม่เอางานนะครับ จะทิ้งงานผมก็ งานตัวอื่นก็ไม่ออกเลยอ่ะ ผมก็จำเป็นต้องเอาอ่ะทุกคนนะครับ แล้วเราปกติเราก็ไม่เกี่ยงงานอยู่แล้ว แต่ว่าจะบอกว่าภูเก็ตเนี่ย เราเคยมีประเด็นไง กับสาขาที่นั่นนะ เราก็เลยไม่ค่อยอยากไอ้นี่เท่าไหร่ เลี่ยงได้ก็เลี่ยงนะครับ แต่รอบนี้ผมจำเป็นจริงๆที่ต้องเอางาน เพราะว่า <coughs> ถ้าไม่เอาเราก็รออีกนานเลยแหละ หลายวันเลย นะครับ ก็ มาดูกันว่าเที่ยวนี้มันจะทุลักทุเลขนาดไหนนะครับ จะบ่ายสองแล้วนะครับ <coughs> เพิ่งขึ้นงานเสร็จ <sighs> ฝนทำท่าจะตกอีกแล้ว เดี๋ยวผมว่าจะถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ ค่อย เดินทาง ยังไงไปพรุ่งนี้ก็ไม่รู้จะทันหรือเปล่าเนี่ย ไปส่งพรุ่งนี้ บ่ายสองแล้ว เดี๋ยวเติมน้ำมัน เติมน้ำมันแล้วก็ ถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ พอดีสั่ง สั่งหมูมา ก็ เดี๋ยวเอาหมูมาเติม แล้วก็ถ่ายน้ำมันเครื่องเลย เพราะว่ามันมี เอ่อ เซ็นเซอร์ข้างแข้งอ่ะ อ๋อนั่นไงน้ำมันอยู่นั้น เซ็นเซอร์ข้างแข้งอ่ะมันมันซึมตรงปะเก็น เดี๋ยวผมจะถ่ายน้ำมันเครื่องออกแล้วก็ ทำปะเก็นใส่แล้วก็ เขาเรียกอะไรนะ อัดกาวอัดอะไรเข้าไปนะครับให้มันอยู่ ไปเดี๋ยวเข้าห้องแป๊บนึงเดี๋ยวออกมา ถ่ายน้ำมันเครื่องครับ นี่น้ำมันผมเติมเรียบร้อยแล้วหกเลอะนิดนึง <laughs> เสียดายอยู่เหลือเอ่อหกประมาณครึ่งลิตร น้ำมันเครื่องก็ถ่ายเรียบร้อย อ่า เดี๋ยวจะออกไปซื้อน้ำมันเครื่องนะครับนี่ก็ถ่ายทิ้งไว้ ให้มันหยดลงเรื่อยๆนะครับ ซื้อน้ำมันเครื่องซื้อกรองนะครับ กรองโซล่าด้วยนะครับตัวนี้ นี่ดู ซีลผมเปลี่ยนมายังไม่ทันไรเลย รั่วอีกแล้ว ซึมอีกแล้วนะครับเป็นอาการยอดฮิตจริงๆนะ เจ โอ แปด ซี เป็นเกือบทุกคันทุกเครื่องนะครับ ของผมมาตอนแรกก็ ไม่เป็นหรอก <laughs> ทีแรกไม่ได้รื้อไงแต่พอรื้อเปลี่ยนประเก็นฝาสูบแล้ว เป็นเฉยเลยนะครับไม่น่ารื้อเลย แต่ว่าตอนนั้นไม่รื้อเราก็กลัวอีกแหละ เห็นน้ำมันซึมออกมาน้ำมันออกข้างนอกนะไม่ได้เข้าในลูกสูบ เราก็กลัวๆไง ก็เลยรื้อ ปรากฏว่ารื้อแล้วมันไม่ไอ้นี่นะ ไม่เป็นไรนะครับ มันแค่ซึมออกนอก ไม่ได้ข้ามเข้าลูกสูบ น้ำมันเครื่องยังไม่ได้ไปซื้อเลยเดี๋ยว ออกไปซื้อก่อนซื้อน้ำมันเครื่องด้วยกองด้วยนะครับ ตอนนี้ก็บ่ายสามแล้ว บ่ายสามพอดีเป๊ะๆกว่าจะได้เดินทางก็ค่ำๆหน่อยนะครับ ไปเดี๋ยวผมออกไปซื้อน้ำมันเครื่องวาสนา ก็คงสิบ่ได้กอดไผ มีแค่ใจ จากไผทางใด สิเอา อายใส่เสื้อปุ๋ยแถมมาน้องลาบ่มีปัญญาไปซื้อของห้างรู้สุดก็ได้แค่นั่งข้างทางได้มาแล้วครับ รอบนี้ผมใช้เป็น อ่า ดี ที Max นะครับ ดี สาม Max นะครับ ก็ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับผลิตภัณฑ์นะครับ ถ้าจะให้ดีก็เป็นลูกค้าผมก็ได้นะ เข้าก็ได้นะ <laughs> เออ ผมจะได้มีรายได้เนาะ แล้วก็กล่องตัวนี้ เจ โอ แปด ซี ตัวนี้มันจะใช้ร่วมกับได้หลายตัวนะทุกคนเนี่ย ดูตามนี้เลย ใช้ได้หลายตัวเลย เอช โอ เจ็ด ดี ก็ได้นะ นะครับ แล้วก็กล่องโซล่า เราจะใช้ประมาณ สิบสอง สิบสาม ลิตรนะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวให้แม่บ้านไปเอาปลาเกนอยู่ เดี๋ยวผมมาตัดปลาเกนใส่ตัวนี้อีก แล้วก็อัดกาวเข้าไปนะครับ อื่นๆก็ไม่น่าจะมีอะไร เดี๋ยวเครื่องก็ไปแวะล้าง เดี๋ยวจะลองย้ำน็อตข้างบนว่ามันไอ้นี่ไหมนะครับ เผื่อมันจะช่วยได้ไม่ให้มันซึมเยิ้มไปมากกว่านี้นะครับ ก็ดูแลกันไปบำรุงกันไปครับ จริงๆว่าจะยังไม่ถ่ายหรอกเพราะว่า งานเราก็ได้งานไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ไปแล้วก็ถ้ามันไปอยู่หลายวันก็ค่าใช้จ่ายก็จะเยอะนะครับ ก็ที่แรกว่าจะยังไม่เปลี่ยนแต่รถมันเราก็มันก็เหมือนคนนะครับ เออ มันก็ถ้าการหล่อลื่นไม่ดีมันก็เหนื่อยนะครับ สึกหรอนะครับผม มาแล้วประเก็นจะตัดประเก็นใส่ด้วยนะครับ ซื้อมาไว้ตั้งแต่ตอนทำ อ่า จระบีล้อ ฝนทำท่าจะตกอีกแล้วครับทุกคน ดีนะไม่ตก หกโมงแปดนาที ออกเดินทางแล้วครับ ปลายทางจังหวัดภูเก็ตครับ ก็ทีแรกว่าจะไปส่งพรุ่งนี้สักที่หนึ่ง แต่ดูแล้วนะครับ ออกมืดขนาดนี้ก็ ออก เอ้ย ไม่ใช่มืดสิ ออกค่ำขนาดนี้ก็น่าจะไม่ทันแล้วครับ ก็น่าจะเป็นส่งวันพฤหัสทั้งหมดนะครับ อ่า สาขานี้ก็แล้วแต่อารมณ์เขาด้วยนะครับ บางทีเขาก็ลงไว บางทีก็ลง ลงให้ช้านะ แต่ไม่รู้เขาจะจำผมได้หรือเปล่านะ พอดีเป็นโจทย์เก่านะครับ <laughs> ตั้งแต่ยังเป็นหัวเขียวอยู่นู่นนะ ตอนนี้เปลี่ยนหัวแล้ว <laughs> แต่ว่าเขาจะจำหน้าจำตาเราได้หรือเปล่านะครับ <laughs> ก็ ลองดูนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไง แล้วได้ข่าวมาว่าวันเนี้ย สิบล้อ ใต้หรือหรือสิบล้อภาคไหนไม่รู้นะ เห็นว่ามีส่งต่อหน่วยงานอีกเก้าพาเลทนะ เขาทิ้งตั๋วกันหมดเลยอะนะครับ ทิ้งตั๋วกันหมดเลยคือไม่มีใครเอาเลยอะ เพราะว่า โหมันเยอะเกินนะครับทุกคน อย่างของผมเนี่ยก็เยอะนะ ทั้งหมดก็ประมาณหกเจ็ดพาเลทนะ นะครับเยอะเหมือนกันแหละ แต่ถ้ามันลงที่เดียวผมไม่ได้ซีเรียสหรอก ลงหน่วยงานที่เดียวเพราะว่า บางทีเราไปหาจ้างคนจ้างอะไรเงี้ยครับ เราก็จ้างแบบที่เดียวจบเลยไง แต่ถ้ามันลงสองที่อย่างเงี้ยใครเขาจะไปวิ่งไปลงให้เราอ่ะใช่ไหม แล้วเราก็ต้องไปจ้างสองที่มันก็ค่าใช้จ่ายมันก็สูงขึ้น นะครับ ก็เลย มันก็เลยไม่ค่อย work เท่าไหร่นะก็เลย คิดว่าจะลงเองแหละครับ คิดว่าจะลงเอง ค่อยๆลงไปสองคนกับแม่บ้านนะครับ ก็ วันนี้เราก็ล้อหมุนไปเรื่อยๆ ไปหาพักผ่อนเอาข้างหน้านะครับ วันนี้ยังไม่ได้พักผ่อนเลยตั้งแต่เช้ายันยันยันเย็นนะครับ มีเวลากินข้าวตอนเกือบบ่ายสองนะทุกคนข้าวเช้าอ่ะ มีเวลากินเกือบบ่ายสองนะครับ ขึ้นงานกว่าจะเสร็จ ขึ้นงานสามโรงงานแต่ว่า กี่ที่วะ หนึ่ง สอง สองกับสามเนี่ยมันอยู่ที่เดียวกัน สี่ ห้าห้าที่ ห้าจุด ขึ้นงานกว่าจะเสร็จกว่าจะเสร็จนะครับ เอาเรื่องเลยเหนื่อย <laughs> เราได้งานลงไปก็ไม่รู้ว่าจะมีของกลับหรือเปล่านะทุกคนต้องรองานกลับอีกหรือเปล่าหรือยังไงนะครับ ไองานที่เรามีในมือก็ จะขึ้นพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ผม มันไม่ทันนะเนาะ จะนัดวันพฤหัสก็ไม่ทันอีกแหละนะครับเพราะเราส่งของวันพฤหัส กว่าจะเสร็จก็น่าจะทั้งวันกว่าจะวิ่งกลับมาที่สุราษฎร์อีกนะครับ ก็ได้งาน อ่างานขึ้นที่สุราษฎร์นะครับ น่าจะเป็นวันศุกร์แต่ถ้าเป็นวันศุกร์เนี่ย เจ๊น่าจะไม่รอนะครับเพราะมันหลายวันเกิน อ่า ก็ยังไม่รู้เลยหารถก็ยังหาไม่ได้เลยตอนนี้หารถให้เจ๊เขาไปขึ้น นะครับวันก่อนเมื่อเออวันก่อนก็ส่งรถไปสองคันไปขึ้นไม้ ที่บางขันหนึ่งคันเอามาลงภาชีขึ้นไม้ ที่ อ่าของเจ๊ที่เทผมอะหนึ่งคันนะครับ พอดีแกติดต่อมา ไม่มีรถ อืม มาถามผมว่าผมได้ลงไปไหม ผมบอกผมไม่ได้ลง อ่า ยังไม่ได้ลงนะครับ แกบอกให้ให้หารถให้ เออ ก็เลยหาให้ อ่ะ ทุกคนเชื่อไหม เอารถไปขึ้นงานนะครับ นึกถึงตัวเองตอนแรกๆเลย นะครับ นึกถึงตัวเองตอนแรกๆเลยนะ วิ่งงานได้งานกลับ หางานกลับว่ายากแล้วนะครับ หาเงินเติมน้ำมันกลับยากกว่าอีกนะ คิดถึงตัวเองตอนตอนแรกตอนแรกๆเลยนะครับ ก็ให้น้าเขาไปขึ้น รู้จักกันนี่แหละ เขาก็เคยช่วยเหลือเรา เคยมีบุญคุณกับเรานะครับ หลายหลายรอบนะ ก็นี่แหละพึ่งพาอาศัยกัน หลายรอบเขาก็พึ่งผมผมผมก็พึ่งเขานะครับ ทีเนี้ย แกก็ช่วงที่มันไอ้นี่อะเนาะช่วงที่มันแย่มันก็มีอะคนเรามันก็ไม่ฟูไปทั้งหมดอะนะครับ แกก็ไม่มีตังค์เติมน้ำมัน ขึ้นไม้เสร็จไม่มีตังค์เติมน้ำมัน ผมก็ ผมก็ไม่มีนะครับ <laughs> เออ ไม่มีก็ทำไงก็บังเอิญผมได้งานนะครับ ผมได้งานพอดีเมื่อวานนะนะ ผมก็เลยโอนเงินค่าเดินทางเงินที่ผมจะต้องเติมน้ำมันเนี่ยนะครับ เงินที่ผมจะต้องเติมน้ำมันเนี่ยโอนให้แกก่อนสามพันบาทนะครับ โอนไปให้แกก่อนสามพันบาท ให้แกได้เติมน้ำมันมาแบบอ่ามาลงของ ก็หวังว่าแบบ อ่า วันนี้ลงของเสร็จเจ๊จะโอนตังค์ให้อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ผมก็จะได้เอาตังค์คืนอะไรประมาณเนี้ย ปรากฏว่าแกมาลงไม้เสร็จปุ๊บ เจ๊ก็ยังไม่โอนตังค์ แกก็ได้งานไปต่อแต่ไม่มีตังค์อีก ก็ไม่รู้จะทำยังไงนะผมก็ต้องเอาแบ่งเงินเดินทางผมเนี่ยให้ไปก่อนอีกนะครับ ตัดปัญหาไปเลยก็คือจ่ายให้แกไปเลยให้ครบ แปดพันห้าร้อย นะครับ ค่าบรรทุกมันแปด แปดพันห้าร้อยเนาะโอนเพิ่มไปอีก ห้าพันห้าร้อย นะ ก็คือเงินส่วนของผมเองนะครับ ผมก็มาวัดดวงว่าเจ๊จะโอนให้ผมตอนไหนนะถ้าวันนี้เจ๊ไม่โอนให้ผม ผมก็ไม่มีเงินเดินทางนะ ก็วัดดวงเลยนะครับ เออ ผมไม่ได้ไปวิ่งนะ แต่ก็ <laughs> ต้องรับผิดชอบแบบ โอ้โห เราพูดมาเนี่ยไม่ใช่ว่าจะมายอว่าตัวเองดีนะ แต่เราความรู้สึกเราอะเราดีกับเขาขนาดเนี้ย ดีดีผมหมายถึงเจ๊ที่เทผมอะนะ อืม ผมช่วยขนาดเนี้ย คือทั้งๆที่เขาทวงเงินค่าบรรทุกมา อ่า ผมรู้ว่าเจ๊เจ๊ยังไม่โอนหรอก ผมก็โอนให้ก่อนนะครับ ออกไปให้ก่อน ทั้งๆที่ผมไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสีย ไม่ได้มีค่างานค่าอะไรเลยนะ ผมไม่ได้อะไรเลยนะ ก็ เราดีกับเขาขนาดเนี้ย ดูซิว่าต่อไปอ่ะเขายังกล้าเทผมอีกไหมนะครับ ก็มาดูกันนะครับผม <laughs> คอเสื้ออาบน้ำทาแป้งมา <laughs> คอเสื้อ อ่ะ ก็พูดถึงงานนั้นปุ๊บ ก็มีงานหนึ่งเนาะที่ขึ้นที่บางขันนะครับ ขึ้นแล้ว เจ๊ต้องการให้รถไปส่งในวันถัดไปเนาะ แกก็ขึ้นเสร็จตั้งแต่สิบโมงนะครับ แล้วให้ไปส่งวันถัดไป ไปถึงตอนไหนก็ได้ขอให้ทันเวลาเขาทำงานนะครับ ก็เออระเหอลอยชายไป ก็ไปส่งไม่ทันอีก ผมก็โดนเจ๊บ่นอีก ว่ารถไปส่งของไม่ทัน ยางระเบิดนะครับ ไม่มีเงินเปลี่ยนยาง อืม ที่รถไปส่งไม่ทันอ่ะนะ ยางระเบิดติดต่อกันสองเส้น เราก็นึกถึงสภาพเราทุกคน เออ เราผ่านมาหมดแล้วอะนะครับ เราอยากจะช่วยแต่ด้วยกำลังผมอะมันไม่มี ผมไม่มีเงินมาสำรองอะไรหรอก เพราะว่าผมจ่ายงาน ผมมีงานล้นมือ ผมปล่อยให้เพื่อนๆวิ่งเนี่ย ผมก็ไม่ได้อะไรนะทุกคนนะครับ บางทีเพื่อนมีน้ำใจเขาก็โอนมาให้สองร้อยสามร้อยเออ แต่ถ้าให้ผมเรียกเอาค่างานน่ะ ผมไม่เคยเรียกนะครับ ทุกงานนะ ผมไม่เคยเรียกเอาค่างานค่าอะไรเลยนะครับ ก็นั่นแหละ ผมก็อยากช่วย แต่ผมไม่มีเงินนะครับ ก็ได้แต่ช่วยไปคุยกับเจ๊ให้ว่า เออ รถมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้ ช่วยเขาหน่อยนะเจ๊อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็โอโอเค เจ๊เขาก็เลยให้เบิกก่อน เออ เขาก็บ่นแหละ แต่เขาก็ให้เบิกก่อน ไอ้ที่พูดน่ะ งานสองเที่ยวเนี่ย สองเจ๊นะครับ ไม่ใช่คนเดียวกันนะ อืม ก็ ก็ได้ช่วยเหลือกันไปทุกคนนะครับ เรานึกถึงสภาพตอนเราที่มาวิ่ง อ่า ตอนที่เรามาวิ่งแรกๆอ่ะ ทุกคนเงินไม่มีวิ่งหาใครไม่ได้เลยนะครับ แล้วผมไปกู้เงินดอกเขาอะนะครับ ดอกลอยรายวันอะ ทุกคนดูคิดดูว่าถ้าผม ถ้าผมเอามา หนึ่งพัน บาท ผมต้องเสียวันละยี่สิบบาทนะครับ เฉพาะดอกนะ แต่ถ้าผมเอามา ห้าพัน บาทอย่างเงี้ย ผมต้องเสียวันละหนึ่งร้อยนะครับ แล้วไปวิ่งงานอะ กว่าจะได้เงินค่าบรรทุกอะ ทุกคนไปลงไม้ปุ๊บเนี่ย สามวันกว่าจะได้ค่าบรรทุก ผมต้องเสียค่างานให้เขาน่ะ สามร้อยไม่พอ ผมเสียค่าดอกเบี้ยเงินที่เขายืมเขามาอีก สามร้อยนะครับ ถ้าผมยืมเขามา ห้าพัน ผมต้องคืนเขา ห้าพันสาม มันเป็นแบบเนี้ย คือเราผ่านมาหมดแล้วนะครับ เรามาเห็นสภาพ มาเห็นแบบเนี้ย เราถึงสะท้อนกลับมาแบบ เราเคยเป็นแบบเนี้ย เราเข้าใจเลยว่าแม่งรู้สึกยังไง เวลาไม่มีก็ไม่มีจริงๆ เวลาทำรถเนี่ย ใครไม่เคยตกอยู่ในสภาวะแบบเนี้ย ไม่มีทางรู้ ไม่มีทางเข้าใจ คนจะคิดว่ามีรถบรรทุกมีอะไรแบบเนี้ย จะมีเงินไม่ใช่นะบางทีมันมันไม่มีนะทุกคน เวลามันแย่มันแย่จริงๆนะ แล้วก็ มีอินฟู ค่อนข้างดังนะ คนติดตาม ในแอปฟ้าเนี่ยบ้านฟ้าเนี่ยเกือบเจ็ดแสน นะครับแล้วก็คนติดตามใน YouTube เนี่ยหลายแสน นะครับ ก็ยังบ่น นะครับว่าไม่มีเงินเลย นะครับมันหนัก จะเปลี่ยนยางก็ยังต้องผ่อน นะครับ ผมเนี่ยเข้าใจเลย แต่หลายคนที่ดูอาจจะไม่เข้าใจนะครับว่าเออทำไมไม่มี นะครับ เออ อ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมส่งรถไปขึ้นงานที่แกลงอีก นะครับ ไปเดี๋ยว คลิปเนี้ยเดี๋ยวผมจะจบคลิปไว้แค่แค่นี้ก่อนแล้วกัน นะครับเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะก็อาจจะไม่มีสาระไม่มีอะไรมากมายเนาะคลิปนี้เนาะนะครับเดี๋ยวลงให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับแล้วก็ไปชมคลิปเดินทางกันต่อนะครับผมอ่ะโอเคเดี๋ยวเดินทางไปภูเก็ตนะครับตอนนี้ผมจอดให้แม่บ้านลงไปซื้อเครื่องดื่มแล้วผมก็จะไปเช็คเชือกเช็คสเตย์ผมนะครับผมโอเคครับ ไปแล้วครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับบ๊ายบาย สวัสดีครับ